ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ ชีวิตของคนเรามีทั้งความหวังและความผิดหวังปะปนกันไปเสมอ ไม่มีใครที่สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ใจต้องการ และก็ไม่มีใครที่ผิดหวังในทุกสิ่งทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นกัน นี่คือธรรมดาของโลก ความจริงที่ทุกคนล้วนต้องเผชิญ และเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นมาตั้งแต่กว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิต ล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่ใช่เพียงความต้องการของเราเท่านั้น เมื่อเรามีความหวัง เราก็มักจะสร้างภาพในใจว่า อยากให้สิ่งนั้นเป็นเช่นนั้น อยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้ อยากให้ชีวิตดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ แต่ความจริงแล้ว ชีวิตไม่เคยเดินไปตามเส้นตรงที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด มันมีทั้งเรื่องที่คาดไม่ถึง มีทั้งสิ่งที่เกินความสามารถ มีทั้งสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผน การเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงตรงนี้ จะทำให้ใจเราไม่ทุกข์เกินไปเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นดั่งใจ ในอีกด้านหนึ่ง เราต้องไม่ลืมว่า แม้เราจะไม่สมหวังในบางสิ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะล้มเหลวทั้งหมด เพราะในขณะที่เราพลาดหวังในเรื่องหนึ่ง เราอาจได้รับสิ่งอื่นที่มีค่าไม่แพ้กัน บางครั้งแม้จะเสียสิ่งที่อยากได้ไป แต่กลับได้ประสบการณ์ ความเข้มแข็ง หรือบทเรียนที่ทำให้ชีวิตเติบโตยิ่งกว่าเดิม ดังนั้น การพลาดหวังจึงไม่ใช่ความสูญเปล่าเสมอไป การยึดมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจหวัง เป็นรากเหง้าของความทุกข์ เพราะโลกนี้ไม่เคยเป็นไปตามใจใครทั้งหมด แม้แต่พระพุทธเจ้า ผู้มีพระปัญญาเลิศ ยังไม่สามารถทำให้ทุกชีวิตสมหวังตามที่ใจต้องการได้ เพราะความสมหวังและผิดหวัง ล้วนเป็นไปตามกฎของกรรมและกฎของธรรมชาติ เมื่อเข้าใจตรงนี้ เราจะรู้จักวางใจให้พอดี ไม่สุขเกินไปเมื่อสมหวัง และไม่ทุกข์เกินไปเมื่อผิดหวัง ในชีวิตประจำวัน เราสามารถเห็นความจริงนี้ได้เสมอ ตัวอย่างเช่น บางครั้งเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ หวังว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่สุดท้ายผลลัพธ์อาจไม่ได้ตามที่คิด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราได้รับแน่นอนคือความรู้ ความชำนาญ และความพยายามที่สะสมอยู่ในตัวเรา ซึ่งไม่มีใครพรากไปได้ หรือบางครั้งเราอาจตั้งใจอยากให้คนที่เรารักรักเรากลับ แต่เมื่อเขาไม่ตอบสนองตามที่เราหวัง ไม่ได้หมายความว่าเราพลาดหวังในทุกเรื่อง เพราะยังมีคนอื่นที่รักและห่วงใยเราอยู่เสมอ คำกล่าวที่ว่า ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง และก็ไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป จึงเป็นเหมือนประทีปส่องทางให้เราเดินอย่างเข้าใจชีวิต เพราะเมื่อเรายึดติดกับความสมหวังมากเกินไป เราจะผิดหวังอย่างรุนแรง แต่ถ้าเรารู้จักวางใจแบบกลางๆ มองเห็นทั้งด้านที่ได้และด้านที่เสีย เราจะพบว่าชีวิตยังคงมีคุณค่าอยู่เสมอ การฝึกใจให้ยอมรับความจริงนี้จึงเป็นการเจริญปัญญาอย่างหนึ่ง เพราะแท้จริงแล้ว ความสุขหรือความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่อยู่ที่ท่าทีของใจเราในการมองสิ่งนั้นด้วย ถ้าเราเห็นว่าความผิดหวังคือจุดจบ เราก็จะจมอยู่กับความเศร้า แต่ถ้าเราเห็นว่าความผิดหวังคือบทเรียนหรือโอกาสใหม่ ใจก็จะเบาขึ้นและพร้อมเดินต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักคือ ความสมหวังไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขตลอดไป และความผิดหวังก็ไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ตลอดไปเช่นกัน เพราะทั้งสองอย่างนี้เป็นเพียงเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ความสุขที่แท้จริงเกิดจากใจที่รู้จักพอ รู้จักยอมรับ และรู้จักมองโลกตามความจริง ไม่ยึดติดเกินไปว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ ลองพิจารณาชีวิตเราเอง เราทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่สมหวัง และก็เคยมีช่วงเวลาที่ผิดหวัง แต่ถ้าเราย้อนมองดีๆ จะเห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนหล่อหลอมให้เรามีตัวตนอย่างที่เป็นในวันนี้ หากเราได้ทุกสิ่งตามใจเสมอไป เราอาจจะไม่รู้จักความอดทน ไม่รู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ แต่เพราะเราผิดหวัง เราจึงเรียนรู้ที่จะเข้มแข็ง และเพราะเราไม่สมหวัง เราจึงรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เราได้มา ในทางพระพุทธศาสนา เราถูกสอนให้เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรจีรังถาวร ความสมหวังหรือผิดหวัง ล้วนอยู่ภายใต้กฎนี้ทั้งสิ้น วันนี้อาจสมหวัง พรุ่งนี้อาจผิดหวัง หรือในทางกลับกัน วันนี้อาจล้มเหลว แต่วันหนึ่งในอนาคตอาจสมหวังยิ่งกว่าที่คิด หากเรายึดมั่นถือมั่นว่าต้องได้ดั่งใจ เราก็จะทุกข์ตลอด แต่ถ้าเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นดั่งใจได้เสมอ ใจเราก็จะเป็นอิสระ วิธีที่จะช่วยให้เราอยู่กับความสมหวังและผิดหวังได้อย่างไม่ทุกข์จนเกินไป คือการเจริญสติอยู่เสมอ เพราะสติทำให้เรารู้ว่าความสุขหรือความทุกข์ในขณะนี้ เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป เมื่อเรามีสติ เราจะไม่หลงไปกับความสุขชั่วคราว และไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป เราจะมองเห็นความจริงว่า ชีวิตไม่ได้เป็นไปเพื่อให้สมหวังทุกอย่าง แต่เป็นไปเพื่อให้เราเรียนรู้และพัฒนาใจ เมื่อเรามีสติ เราจะไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นมากเกินไป เพราะการเปรียบเทียบคือบ่อเกิดของความไม่พอใจ เราจะเห็นว่าทุกคนล้วนมีทั้งเรื่องสมหวังและเรื่องผิดหวังของตนเอง ไม่มีใครได้ทุกสิ่งที่อยากได้ และไม่มีใครเสียทุกสิ่งที่รักพ้น หากเรารู้จักหันมามองสิ่งที่เรามีอยู่ จะพบว่าชีวิตเรายังเต็มไปด้วยคุณค่าและสิ่งดีๆ อีกมากมาย แม้บางครั้งความผิดหวังจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าเราวางใจให้ถูกต้อง ความผิดหวังก็สามารถเป็นครูที่ดี เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งขึ้น เราอาจเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอกมากเกินไป และเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว สุดท้ายนี้ ชีวิตไม่เคยให้ทุกสิ่งดั่งใจเรา และก็ไม่เคยพรากเราทุกสิ่งเช่นกัน สิ่งที่เราควรทำคือดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ รู้จักยอมรับทั้งความสมหวังและความผิดหวังเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทาง เพราะทั้งสองอย่างนี้ล้วนทำให้เรามีโอกาสเติบโต เมื่อเรามีสติ มีปัญญา และมีใจที่ตั้งมั่น เราจะสามารถเดินผ่านทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีได้อย่างสงบ โดยไม่หวั่นไหวจนเกินไป และไม่ลืมคุณค่าของชีวิตที่ยังคงมีอยู่ในทุกลมหายใจ ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน